สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มอนหมีชีแนะกลับมากับนิยายสุดแปลกตั้งแต่ที่เคยแนะนำมา เพราะพระเอกของเรื่องนี้เป็นมด ใช่แล้วทุกคนฟังไม่ผิด เขาเป็นมด นิยายเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าเกิดใหม่อีกทีเป็นมดไปซะแล้ว ธีมหลักของเรื่องก็คือ คุณพระเอกของเราเนี่ยเขาไปเกิดในต่างโลกพร้อมกับระบบติดตัว แต่จะเกิดใหม่ทั้งทีดันเกิดเป็นมด ยังไม่พอแทนที่จะเกิดในรังมดอุ่นๆพร้อมกับพวกพ้อง เขากลับโผล่มาจากไข่ที่ถูก monster ขโมยไปวางไกลโพ้นจากรังของตัวเอง ผลลัพธ์ก็คือ เขาต้องเริ่มชีวิตมดแบบโดดเดี่ยว ตะลุยเอาตัวรอดจากสารพัดสัตว์ประหลาดที่อยากจะกินเขาเป็นอาหาร พร้อมกับพยายามอัพเวล up skill เพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ออกเดินทางตามหาพวกพ้องของตัวเอง มาเอาใจช่วยเจ้าแอนโธนีมดน้อยตัวเอกของเรื่องนี้ไปด้วยกัน ไปกดฟังกันเลย